ที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่เลย ด้วยความสับสนเล็กน้อยนะฮะพวกเขาจึงเดินไปที่สำนักงานด้านหน้าของสวนสาธารณะ ซึ่งซินดี้หยิบกุญแจรถพ่วงที่ถูกเตรียมไว้ออกมา และเธอก็ไม่พบกับลุงมาวินของเธอที่ไหนเลยนะครับ แต่พบเพียงจดหมายของลุงที่บอกว่าลุงเนี่ยจะมาในเช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากนั้นซินดี้ก็กลับไปที่รถ และครอบครัวนี้ก็มุ่งหน้าไปที่รถเทรลเลอร์หมายเลข 47 ไม่นานพวกเขาก็มาถึงนะครับ และก็เริ่มจัดการทุกอย่าง พวกเขาพบว่าข้างในรถที่เป็นที่พักนี้มีทั้งอาหารและสิ่งจำเป็นอื่นๆ อยู่เต็ม ในระหว่างที่เริ่มจะพักผ่อนและสนุกสนานกัน ทันใดนั้นก็มีคนมาเคาะประตู ซินดี้ก็เดินไปเปิดประตูนะครับ และก็เห็นเด็กสาวยืนอยู่ในความมืด เด็กสาวคนนี้กำลังมองหาใครบางคนนะครับที่ชื่อว่าทามาร่า แต่ซินดี้ก็อธิบายอย่างใจเย็นนะครับว่าเด็กสาวคนนี้เนี่ยมาผิดที่แล้ว ที่นี่ไม่มีคนที่ชื่อว่าทามาร่า แต่เมื่อเธอได้ยินเช่นนี้นะครับเด็กสาวคนนี้ก็ไม่พูดอะไรมาก และก็เดินจากไปอย่างเงียบๆ ซึ่งครอบครัวนี้ก็รู้สึกงุนงงเล็กน้อยกับสถานการณ์ที่แปลกประหลาดนี้นะครับ แต่พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะไม่จมอยู่กับมันและสนุกสนานต่อ หลังจากนั้นผู้ปกครองทั้งสองก็แนะนำให้ลูกๆมาร่วมเล่นไพ่กัน ลุคก็เห็นด้วยนะครับ แล้วก็วางโทรศัพท์ของเขาไว้บนโต๊ะ แต่เคนซี่ก็ยังดื้อรั้นเหมือนเดิมนะครับ เธอไม่อยากจะไปร่วมกิจกรรมกับพ่อแม่และพี่ชายเลย จากนั้นพ่อก็เดินไปหาเธอนะครับ แล้วก็พูดคุยด้วยจากใจจริง คุณพ่อก็ได้อธิบายให้ฟังนะครับว่าในการส่งเธอไปเรียนโรงเรียนประจำเนี่ยเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาเหมือนกัน แต่พวกเขาจำเป็นที่จะต้องทำเช่นนี้นะฮะเพื่อประโยชน์ของเธอทั้งนั้น เมื่อได้ยินแบบนี้นะครับเคนซี่เนี่ยก็วางโทรศัพท์ของเธอลง และก็เดินออกจากรถพ่วงด้วยความโกรธ ซึ่งพ่อเนี่ยพยายามตามเธอไปนะครับ แต่คุณแม่ก็หยุดเขาเอาไว้ และก็ขอให้ลุคซึ่งเป็นพี่ชายเนี่ยไปแทน แต่ลุคลังเลนะครับเพราะว่าเขาไม่ถูกชะตากับน้องสาวอยู่แล้ว แต่ด้วยคำยืนกรานของแม่นะครับในที่สุดลุคก็เลยตกลง หลังจากที่ลุคออกไปตามสักพักหนึ่งนะครับลุคก็เลยไปเจอเธอสูบบุหรี่อยู่คนเดียว ทันทีที่สองพี่น้องเจอกันนะครับซินดี้ก็ดุลุคตามเคย แต่พี่ชายก็พยายามโน้มน้าวน้องสาวนะครับว่าโรงเรียนประจำเนี่ยไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรขนาดนั้น เธอสามารถเริ่มต้นใหม่ในสถานที่ใหม่และกลายเป็นคนที่เธออยากจะเป็น แต่เคนซี่ดูเหมือนจะไม่ประทับใจกับคำพูดปลุกใจของพี่ชายเลยนะครับ ฉากก็ตัดกลับมาที่พ่อแม่นะครับ ไม้รู้สึกกังวลว่าพวกเขาตัดสินใจผิดเกี่ยวกับอนาคตของลูกสาวหรือเปล่า แต่ซินดี้ก็บอกกับสามีนะครับว่าพวกเขาพยายามทุกวิถีทางเพื่อแก้ไขพฤติกรรมของลูกสาวแล้ว ในขณะที่ทั้งคู่กำลังพูดคุยกันอยู่นะครับ ทั้งคู่ก็ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงเคาะประตูเบาๆ และปรากฏว่าเป็นหญิงสาวคนเดิมจากเมื่อกี้นะครับมาเคาะประตูอีกครั้ง เธอถามเกี่ยวกับทามาร่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่คราวนี้ไมค์ก็ถามเธอกลับนะครับว่าเธอปกติดีไหม แต่หญิงสาวคนนี้ก็ไม่พูดอะไรสักคำหลังจากที่ถูกถามนะครับ เธอก็จากไปเงียบๆเหมือนเช่นเคย เรื่องนี้ทำให้ทั้งคู่เนี่ยตกใจเล็กน้อยนะครับ ทั้งคู่จึงตัดสินใจออกไปตามหาลูกๆกัน แต่ระหว่างนั้นสองพี่น้องก็ยังเดินในบริเวณรอบๆแถวนั้นอยู่นะครับ และทั้งคู่ก็มาเจอกับบ้านพักที่มีประตูเปิดอยู่ เนื่องจากทั้ง